ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศ นี่ ลุงศรีก็ มาจากสวนแล้วนะครับ พร้อมกับรถ คู่ใจนะครับ นี่ก็เรียกว่ารถอีแท็กรถไถนะครับนี่ นี่คือรถคู่ใจลุงศรีนะครับ ฮาโถ คูบูต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบนะครับ
นี่มาไทยพูดนั่น
ไทยอีกบ่
ไทยไทยอีกไทยน้อยไทยแบบนี้
อืม เอารถน้อยไทยเลย อ๋อ
ไทยแล้วผมพลาดพลาดแล้วผมที่เอานั่นมาหยอด
สียอดเข้าเอา อ๋อครับ
ตกตกตาเนื่องตัดตกไว้
ตกไว้ซ่อมเนาะ
ครับ
ลุงศรีลุงศรีจะมาไถ ตรงหน้าบ้านใหม่นะครับ
ผู้แดดแดดแดดมาให้หน้าก็ได้
ฮ้อนครับ
ลูกเข่งน้อยเขาละตายนำหน้าให้หน้ามั้งฮะ
อืม
โอ้ลูกเข่งน้อยหลายละเข่งน้อยเขา เจ็ดร้อย
น้อยๆหนึ่งมันยังบอกทันได้หาเวทซ้ำ
แม่บ้านสั้นเราก็ มาดูนะครับ
รถร้อยกว่านี้
อ๋อใส่อย่างไปแล้วนี่
ใส่ตะไคร้
พริกบอก
ข่าพริก
อืม เราจะมาดูสูตรเด็ดของแม่บ้านนะครับ ที่ว่าทำอาหารอร่อยอร่อยนี่เนี่ยคนนี้แหละครับดูรูปร่างเลยนะครับ ทำเองชิมเองกินเอง ส่วนนี่ก็คือเนื้อหมูกี้หมูป่า ใช่หรือเปล่า
ยังไม่ได้เอามา
ยังเนาะ รอสักครู่นะครับ นี่ก็คือ
ไม่ได้เอามา
สถานที่ประกอบอาหารนะครับ สุดยอด นะ ดูแบบ บ้านๆแบบพอเพียงนะครับไม่ต้องมีค่าแก๊สไม่ต้องมี แก๊สก็แพง ไม้เนี่ย ตัดไม้ลำหนึ่งก็ใช้ได้ ทำกับข้าวได้ มื้อหนึ่งแล้วครับ เต็มเลยมีแต่ต้นไม้นะครับมีแต่กอไผ่ ตัดกอไผ่ลำหนึ่งก็สบายแล้วนะครับ ถ้าท่านอยากกินแกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูนะครับ นี่เราจะมาดูนะครับ ถ้าคิดอยากกินแกงหน่อไม้นะครับ นี่บ้านลุงศรีนะครับ นี่ หน่อไม้เพียบเลยครับ เอาสักสองหน่อนี่ กินห้าหกคนเรียบร้อยแล้วนะครับอร่อย อิ่ม นะครับ ดูแต่ละลำนะครับหน่อไม้นะครับ กำลังเริ่มออกก็มีนะครับ นี่ตัดมาแกงแล้วนะครับ ทำงานมาเหนื่อยๆโอ้ ไม่มีอะไรกินแกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้จิ้มแจ่ว อร่อยมากนะครับ
เจ้ามึงก็ออกมา
มาได้กินเรื่อยมาพี่ฮะ
มากินหวานก็มากิน
นี่ส่วนเจ้าแต้มนะครับ ส่วนเจ้าแต้มก็กำลัง กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะครับนี่ ก็เนี่ยส่วนมากก็จะมากินข้าวที่นี่นะครับเจ้าแต้มพวกเจ้าแต้มพวก ห้าหกตัวนี่ครับดูครับ เต็มเลยนะครับนี่ เอฟ ซี นี่นี่ก็ใช่นะ มากินที่นี่ นะครับ ดูนะครับพื้นที่บ้าน เถียงนาน้อยลุงศรีนี่ไม่ใช่เถียงนาน้อยธรรมดา นั่นก็กอไผ่นะครับ นี่กอไผ่ ไม่ต้องซื้อแก๊สไม่ต้องซื้ออาหารนะครับ มีหน่อไม้ กิน กำลังออกหน่อ ออกหน่อออกแหนง นี่นะครับนะ เห็นไหมครับ นี่ยังบ่ถึงฤดูนี่เนาะลุงศรีเนาะ ถ้าถึงฤดูเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยโอ้ย นี่
คนมันละออกก่อน
กินทั้งบ้าน <laughs> ออกกัน
อืม นี่กำลังออกเริ่มออกแล้วนะครับ นี่ก็คือความสุขแบบ โอ้ หายากหายาก เราก็มาดูขั้นตอนแม่บ้านถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็ใส่เนื้อลงไปแล้วนะครับกับ เครื่องแกง คนคนคน เราไปดู
ปลูกไม้
เครื่องทำมาหากินลุงศรีกันต่อนะครับ
เพิ่นมาห้องเอาจ้อย กันบ่เหียนเพิ่น
นี่ นี่ก็คือ
คือบ่ไปคือบ่มา
ลอบดักกุ้งนะครับภาษาบ้านผมก็เรียกว่าโป๊ะกุ้งครับ ลุงศรีซื้ออาจากบ้านนี่โป๊ะกุ้งนี่ลุงศรี
เห็ดเอา
สี่สิบครับ
ตัวตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมครับตัวสีน้ำเงินนี่
ตัวได้บอกเฮ็ดเอานะ
อ๋อ เฮ็ดเอาเองแม่นบ่
ผลิตเองตัวยาว
อ๋อตัวนี้เด้สะ มาอีกนะครับ ง่ายๆครับเพราะแถวนี้มีเขื่อนสามสี่ มีอ่างเก็บน้ำสามสี่ที่นะครับนี่ ลุงศรีก็จะไป
ได้ซื้อนะฮะ
ว่างจาก ทำงานก็จะตอนเย็นก็จะไปวางเนี่ยครับพวกนี้นะ ตะข่ายพวกนี้นะครับ นี่ตัวนี้ซื้อราคาจากบาทก่อนหนึ่ง
ห้าสิบนะครับ
ถ้าซื้อเป็นโลเด้
ซื้อเป็นโลแล้วครับ
ซื้อเป็นโลตกละห้าสิบบาทแม่นบ่ อ๋อ
ซื้อเป็นโลแล้วคิดเป็นเงินลางละห้าสิบ
ครับ นี่นะครับ ไม่ต้องซื้อครับอยู่แถวนี้ อ่างสามสี่อ่างนี่ก็เหลือกินน้องสีเนาะ
ใส่ทุกกระพัดใส่
อืม
ใส่ลูกเต่าก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปดูสูตรเด็ดแม่บ้านนะครับ อืม ป๊าบนี่ครับดูครับ สีสัน เดือตะปรุงเนาะ เดือตะปรุง อ๋อใส่ผักปรุงแล้วก็ใส่ผัก ดูดูครับ
ควันดิ
เป็นอะไร
ควัน จ้า
ใส่เกลือมันยังนัว ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ ปุ๊บ นี่ก็คือผงชูรส ผงนัวบ้านเฮานะครับปึ๊บ หนึ่งช้อนนะครับ
ของล้าวแหละอันนี้ จ้อยตัวนี้จ้อยตัวนี้
ตามด้วยน้ำปลา
แล้วมันบ่มือนำ ปัดเท่ามือมันคือมือน้ำจ้ะ
แล้วก็คนคนคนนะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็ทำการชิม
มันมันผันละยู่กับใบเกลือมัน
ยายสั้นก็จะชิมนะครับโอ้ยแบบนี้สุดยอดเลยล่ะ แจ๋วบ่ น่า เรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ